ลดจัดหนัก สามแสน Haval H หก Plug-in Hybrid ไฟฟ้าเสียบปลั๊กวิ่งไกล สองร้อยหนึ่ง กิโลเมตร ไม่ต้องใช้น้ำมัน เรียกได้ว่าออกโปรโมชั่นกันจัดหนักจัดเต็มเลยครับสำหรับค่ายยานยนต์ในไทยตอนนี้ก่อนจะเข้าสู่ช่วงงาน Motor Show สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ ล่าสุดเป็นคิวของ Great Wall Motor ประเทศไทย ได้ออกโปรโมชั่นฉลองครบรอบการทำตลาดในประเทศไทยครบรอบ สาม ปีเต็ม โดยการลดราคา Haval H หก Plug-in Hybrid ลงสูงสุดถึง สามแสน บาท จากราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เหลือ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โดยเงื่อนไขโปรโมชั่นดังกล่าวนั้นแบ่งออกเป็น สอง รูปแบบ คือรับส่วนลดราคา สามแสน บาท เมื่อซื้อเงินสด หรือจัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน เจ็ดสิบสอง เดือน บวกช่วยผ่อนนาน สิบ เดือน เดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท รวมส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท สำหรับ Haval H หก Plug-in Hybrid นั้นเปิดตัวทำตลาดในประเทศไทยตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง โดยเป็นหนึ่งในรถยนต์ที่ชาวไทยให้ความสนใจอย่างมากในช่วงนั้น เนื่องจากตัวรถมาพร้อมกับฟังก์ชันการวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกลถึง สองร้อยหนึ่ง กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ซึ่งถือได้ว่าเป็นผู้นำกลุ่มรถยนต์ Plug-in Hybrid ในขณะนั้น สำหรับขุมพลังขับเคลื่อนของ Haval H หก Plug-in Hybrid นั้นมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า กำลังรวมสูงสุด สามร้อยยี่สิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุด ห้าร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้า ปรับโหมดการขับขี่ได้ สี่ รูปแบบก็คือ Normal Eco Sport และ Wet Mode จุดเด่นของ Haval H หก Plug-in Hybrid นั้นมาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ขนาดความจุ สามสิบสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง ช่วยให้ตัวรถสามารถเดินทางได้ไกลถึง สองร้อยหนึ่ง กิโลเมตร ด้วย อี วี Mode หรือโหมดไฟฟ้าล้วน ด้วยระยะทางการวิ่งด้วยโหมดไฟฟ้าที่ไกลมากกว่า สองร้อย กิโลเมตร จึงทำให้ Haval H หก Plug-in Hybrid นั้นเป็นหนึ่งในรุ่นที่น่าสนใจสำหรับคนที่ต้องการเปลี่ยนไปใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าล้วน แต่ยังกังวลเรื่องสถานีชาร์จ เพราะเมื่อไรที่ต้องเดินทางไกลก็สามารถปรับเป็นโหมดไฮบริดที่จะสามารถให้ทั้งพละกำลัง รวมไปถึงการประหยัดน้ำมันมากขึ้นด้วย สำหรับคู่แข่งในตลาดเมืองไทยตอนนี้ของ Haval H หก Plug-in Hybrid นั้นจะประกอบไปด้วย mg hs phev และ Mitsubishi Outlander phev รวมไปถึง Honda ซี อาร์ วี อี เอช อี วี ซึ่ง Haval H หก phev นั้นจะมีข้อได้เปรียบด้านระยะทางการวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนที่ไกลกว่า บวกกับโปรโมชั่นการปรับลดราคาในรอบนี้จึงจัดได้ว่าเป็นหนึ่งในรถยนต์ Plug-in Hybrid ที่น่าสนใจอย่างมาก เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง สำหรับ Haval H หก Plug-in Hybrid โดยการปรับลดราคาสูงสุดถึง สามแสน บาท น่าสนใจหรือไม่ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ